ดอก ดอกกระเจียว โอนเอ็นโอนเอ็น พริกกระเพรา จะเอาขึ้นไหวไหม ถอนรากถอนโคนเลย ลองลองดันกัน
ต้องถอยรถมา แล้วก็สลิงดึง
แมคโครดึงใช่ไหม
เอารถ
งั้นก็ฟันอันนี้ออก ให้เรา โน้มโน้มต้นให้ฟันกิ่งออก ก็ต้องฟันนี้ออกก่อนเนี่ย กิ่งเนี่ยต้องเอาออก มันขัด เออนะฟันออกก่อน
นี่มาช่วยหรือมาถ่ายทำหนังก็ดีแล้วนะ
ทำสารคดี <laughs> เอาเราก็ต้อง บันทึกความทรงจำไว้ ว่า ลมฝน มันแรงขนาด เนี่ย ดีนะไม่ฟาด กล้วย
ช่วยลาก
เออเดี๋ยวสิ
ลากกิ่งไปกองไว้ตรงนั้น
โอเค
จะได้ทำงานง่ายขึ้น ท่อมันรุดหรือเปล่าวะ
หืม
ทำไมน้ำประปามันไหลพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ด
ก็ปิดเอาไว้ไม่ใช่เหรอมิเตอร์พ่อ มิเตอร์มันปิดไว้ใช่ไหม ตอนแรกมันเปิดไง
แรกมันก็ปิดนั่นแหละ